สวัสดีค่ะ แฟนคลับจีนแห่ชมลิซ่ากันใหญ่ภรรยาผมแซ่บที่สุด คลิปนี้มาส่องภาพสวยๆของน้องลิซ่าที่ล่าสุดเธอได้มาเซอร์ไพรส์อัพลงบนอินสตาแกรมให้ได้ชมกันรัวๆถึง ห้า รูปด้วยกัน เผยลุคสุดแซ่บให้ได้ฟินอีกแล้ว จากเซตภาพที่ถูกปล่อยออกมาต้องบอกเลยว่าน้องสวยเซ็กซี่น่ารักสุดๆ และช่วงนี้ค่ะหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รูปที่น้องมาอัพลงอินสตาแกรมนั้นเป็นรูปที่มาจากคัมแบ็กทั้งนั้นเลย ยังไงว่างๆหนูมาอัพรูปที่ไปเที่ยวตอนไปอเมริกาให้แม่ๆดูบ้างนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเซตภาพดังกล่าวนี้ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แฟนๆนะคะ แห่กันเข้ามาคอมเมนต์บอกรักให้กำลังใจพร้อมบอกคิดถึงลิซ่าเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันค่ะแม่จีนเองก็ได้มาถล่มคอมเมนต์ในเหวยป๋อด้วยยกตัวอย่างเช่น คอมเมนต์ดังต่อไปนี้ ภรรยาผมแซ่บที่สุด ลิซ่าคุมสีลิปสติกได้ดีมาก ภรรยาโชว์แผ่นหลังหน่อยได้ไหม ช่วงนี้รูปเยอะมากดีใจจัง ทำเอาฉันอยากได้แหวนตรงปากเลย หล่อเวอร์ ที่รักคุณโพสทุกชุดจริงๆ ดูก็รู้ว่าใครฮอต พี่สาวฮอตที่สุด และนี่ค่ะก็เป็นรูปสวยๆที่ลิซ่ามาอัพลงอินสตาแกรมให้ได้ชมกัน พร้อมคอมเมนต์บางส่วนจากแม่จีนในเหวยป๋อ ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกัน สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแอคส้มอินลลิสาศูนย์สามสองเจ็ดจากแพลตฟอร์ม Twitter สำหรับการแปลด้วยนะคะ และก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์พร้อม mention ถึงน้องกันเยอะๆด้วยค่ะ เพราะยอด engagement สำคัญมากๆ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ